รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้ช่วงประถมคอนเทสต์พบกับ
ช่างน่าสงสารทำงานตรากตรำผิวดำเหมือนถ่าน
มาถึงชิงช้าสวรรค์ได้เนี่ยไม่ต้องแบกกระสอบแล้วลูกแบกชื่อเสียงกลับไปเลย
ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
น่ารักที่สุดเลย
เป็นหางเครื่องอินเตอร์ไปเลย
โอ้โห
และช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์พบกับศึกนนทบุรีปะทะนนทบุรี
มันเสียวมันแสบแปลบๆที่ใจ เมื่อรู้ว่าคนรักใคร แอบไปมีคู่ใหม่ไว้ คน หนึ่งดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี
ลองมารุ้นกันว่าพี่จะไปต่อหรือน้องจะไปต่อคอยดูกันครับ
และโรงเรียนที่สามที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้แก่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันปีที่สองเทอมหนึ่ง กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนเราจะทำการแข่งขันเพื่อค้นหาเพียงสองโรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดโดยในแต่ละสัปดาห์โรงเรียนใดที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดสองอันดับแรกก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งและสองตามลำดับหากโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนได้มากกว่าก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่นั่งอยู่ตกรอบไปซึ่งโรงเรียนที่ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนจะได้รับทุนการศึกษาโรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาทและเมื่อการแข่งขันครบทั้งสิบสองโรงเรียนโรงเรียนใดที่ยังสามารถรักษาตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งและอันดับสองไว้ได้ก็จะมีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอม ซึ่งแชมป์ประจำเทอมจะได้รับถ้วยรางวัลชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จากทางรายการ โดยเพลงที่ใช้ในการประกวดเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้และในเทอมนี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลงยอดมนุษย์ลูกทุ่งซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆและผู้ที่ให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์ประจำเทอมนี้ได้แก่ครูสุรินทร์ภาคสิรินักแต่งเพลงแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ้าของผลงานเพลงหนาวลมที่เรนูวอนลมฝากรัก พร้อมทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท ส่วนรองแชมป์ประจำเทอมจะได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทและโรงเรียนใดสามารถฝ่าฟันจนได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทและรองสุดยอดแชมป์จะได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท และจากทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนตอนนี้เราได้ทำการแข่งขันผ่านไปแล้ว เจ็ด โรงเรียนครับ
โอ้โห
ซึ่งโรงเรียนที่ทำคะแนนนำอยู่ในอันดับหนึ่งตอนนี้นั่นก็คือโรงเรียนนินรัตน์อนุสรณ์จังหวัดสมุทรปราการทำคะแนนนำอยู่ที่ แปดจุดเก้าห้า คะแนน
ยืนอยู่หลังไม่แสง
และตามมาติดๆในอันดับสองกับโรงเรียนเทศบาลวัดละหารจังหวัดนนทบุรีกับคะแนนที่ทำไว้ แปดจุดแปดห้า คะแนน และตอนนี้เราก็ทำการแข่งขันมาถึงโรงเรียนที่แปดแล้วล่ะครับกับโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจากจังหวัดสระแก้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจากจังหวัดสระแก้วกับบทเพลงรักหนุ่มกรรมกรค่ะ
สระแก้วมณีศรีบูรพา มีสินค้าดีๆที่สร้างสรรค์ ผ้าทอมือบ้านหันทรายเมืองอรัญ แคนตะลุบลือลั่นเลิศรสเอ่ย ช่างน่าสงสารทำงานตรากรำผิวดำเหมือนถ่าน ถึงหน้าไม่หวานพี่อย่าหวั่นไหว ถึงพี่เป็นหนุ่มกรรมกรน้องไม่ขอดคอนพี่เหมือนใคร ไม่ต้องเสียใจให้ตรมอุรา จะจนยากเข็นเป็นแค่ จับกังถึงยังดิ้นรน ต้องมีสักคนร่ำรวยพี่จ๋า น้องไม่รังเกียจหรือเดียดฉันน้องนี้หมายมันเป็นขวัญตาร่วมในชายคาพี่จ๋าจับกัง พี่จ๋าถึงไม่มีรถ มียศหรือว่ามีบ้าง ถึงพี่มีเพียงพลัง พี่เอ๋ยไม่เคยคิดชังอยากเป็นคู่จับกังรักไม่จืดจางร่วมทางสร้างตัว โอ้กรรมกรความโก้ไม่มีถึงใครไม่มอง ขอเป็นคู่ครองร่วมห้องเมียผัว น้องไม่คิดเธอเจอรถเก๋งคนกรุงลวงเก่งจริงน้องกลัวขอมีครอบครัวร่วมกับจับกัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะตัวเล็ก
อ่านแนะนำตัวค่ะลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอัญชิสาดอนสกุลชื่อเล่นว่าน้องน้ำตาลอายุแปดปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
โอ้โหปสามเอง
แม่คุณเอ้ยรูปร่างสวดทรงเหมือนแม่ผ่องเข้าวงการวันแรกเลย น่ารัก
ใช่
จริงอ่ะ
จริงๆจับสิ
ดูเป็นนักร้องใส่แพมเพิร์สแสดงว่าตลอดเวลาร้องนะ
ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไงจะได้ไม่ต้องขอออกไปปัสสาวะ
ยังเด็กอยู่แปดขวบเดี๋ยวสักสิบปีพี่โน้ตมาดู
แล้วเขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ตัวแค่นี้เห็นแค่นี้นะคะเล่นกีตาร์ได้
อ๋อจริงเหรอคะ
ต้องโชว์ต้องโชว์
ไหนไหน
มาเลย
เอามาค่ะ โอ้กีตาร์ก็ตัวเล็กด้วยอ่ะ
น้องน้ำตาลค่ะเล่นเพลงอะไรคะ
วันนี้พกค่ะ
วันนี้พกด้วยโอ้
ไอ้ยาไอ้ยา
พร้อมแล้วให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะน้ำตาล
วันนี้พกพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษา ดวงตา
ไม่ธรรมดาจริงๆ เก่งมาก อย่าทำท่าอึ้งอะกรรมการค่ะ
ค่ะค่ะ
ยังทำท่าอึ้งกันอยู่เลย ผลงานน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่ฝนคะ
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะนี่สับใส่ห่อแยกน้ำกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ใช่เป็ดไม่หิวอะไรกันตอนนี้
วันนี้น้องน้ำตาลเนี่ยพี่ฝนว่าไม่ธรรมดาเลยเป็นคนที่มีแวว มีแววในการเป็นนักร้องเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าฝนว่าเขาเข้าใจคำสั้นคำยาวในการร้องเพลง
อ๋อ
พอขึ้นหัวมา ช่างน่าสงสารทำงานตรากตรำเขาตรากตรำลงไปเลยเขาไม่ตรากตรำ
ไม่ตราม
ไม่ตรามไม่ตรากไม่ตรามขึ้นหัวมาพี่ฝนประทับใจเลยนะคะ
ตรำจริงๆ
แล้วก็อารมณ์อะไรต่างๆน้องน้ำตาลก็มีมีหมดแต่สิ่งที่น้องน้ำตาลจะต้องนำไปฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คือตอนนี้การอ้าปากของน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลยังไม่อ้าปากเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเสียงมันก็เลยออกมาบางทีมัน มันมันไม่สะใจคนฟังอ่ะ
มันเบามันบางไป
มันเบาแล้วก็มันบางนะคะเวลาร้องเพลงเนี่ย เราต้องเราต้องแบบอ้าปากให้มันชัดถ้อยชัดคำคำมันจะได้เขาเรียกว่ากลมกล่อมกลมกลืนนะคะเพราะฉะนั้นให้ไปปรับปรุงตรงนี้เพิ่มนะคะนอกนั้นไม่รู้จะติอะไรชอบค่ะน่ารัก
ค่ะ
แล้วในเรื่องของโชว์ล่ะคะครูเบิร์ตค่ะ
เอาเรื่องหน้าผมก่อนนะผมก็เรียบร้อยดีดูเป็นเด็กนะครับแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าชอบกลวิธีในการออกแบบนะครับเป็นชุดกรรมกรที่ดูแล้วสบายตาดูแล้วมีความเป็นสุนทรียะทางนาฏศิลป์ไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้มันเก่าขมุกขมัวโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลือกใช้สีชมพูด้วยแล้วก็มีผ้าพื้นเมืองมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ในการออกแบบนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับแล้วเห็นแล้วรู้สึกสะดุดตาก็คือว่าถ้าแบกกระสอบนะเป็นการแบกกระสอบที่ดูแล้วเกิดสุนทรียะไม่ใช่ไม่ทำเป็นเรื่องจริงโศกนาฏกรรมอะไรมากมายเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือการแสดงบนเวทีมันต้องมีจินตภาพเขาถึงเรียกว่าจินตลีลานะครับในส่วนที่ต้องปรับบ้างก็คงเป็นเรื่องปกติก็คือเรื่องข้อมือการจัดข้อมือการวางองศาจัดระเบียบร่างกายแล้วก็การย่อยืดการย่อยืดที่ เนี่ยต้องปรับองศานิดนึงนะครับว่าจะย่อขนาดไหนขนาดไหนจะขยิงหรือเปล่า
อ๋อบางคนย่อมากย่อน้อยแตกต่างกันไป
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นดื้อๆๆๆๆแต่ถ้าเกิดพร้อมๆกันและแปลแถวเนี่ยจะสวยนะครับโดยรวมแล้วนะครับถ้ามาถึงชิงช้าสวรรค์ได้เนี่ยไม่ต้องแบกกระสอบแล้วลูกแบกชื่อเสียงกลับไปเลย
อ่า
จาก สิบสอง โรงเรียนเราต้องการแค่ สอง โรงเรียนเท่านั้นนะครับ เข้าไปชิงแชมป์ประถมคอนเทสต์กันนะครับ วันนี้นะครับปีที่ สอง เทอมที่ หนึ่ง เข้มงวดขึ้นมาทุกทีแล้ว ถ้าคะแนนมากกว่า แปดจุดเก้าห้า นั่นคือบัลลังก์ที่ หนึ่ง นั้นจะต้องขยับมาอยู่บัลลังก์ที่ สอง บัลลังก์ที่ สอง ก็กลับบ้าน แต่ถ้าน้อยกว่า แปดจุดเก้าห้า แต่มากกว่า แปดจุดแปดห้า บัลลังก์ที่ สอง ก็กลับบ้านก็จะมีคนไปนั่งแทน แต่ถ้าไม่ถึงนะลูกนะ ลูกๆเราก็ต้องกลับบ้าน โรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจังหวัดสระแก้ว ทำคะแนนไปได้ แปด จุด สี่ห้าครับ ไม่ผ่านลูก
ตัวเล็ก มาน้ำตาลมา
โอ้ยลูกเอ้ย
หนูก็ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทย และคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คณะคุณครูโรงเรียนด้วยค่ะ
พาไปหาแม่ ก่อนให้กำลังใจลูกสาวหน่อยค่ะ
แล้วลูกเก่งแล้ว ยังไงก็เก่งในดวงใจของพ่อเลยลูก เก่งมากครับ
ค่ะ ยังเล็กจัดเลย
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจากจังหวัดสระแก้วนะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้และจักรยาน แอล เอ นะคะ หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
บายบายลูก
โชคดีลูกบ๊ายบาย
มาใหม่ได้นะคะลูกยังมาได้อีกยังมาได้อีก แปดขวบเก้าขวบเอง
ก็ภูมิใจในตัวเขานะคะที่เขาทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็ ไม่ ก็จะต้องมาอีก
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจกับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยด้วยครับที่ไม่สามารถทำคะแนนขึ้นนำได้สองอันดับแรกได้ต้องกลับบ้านไปก่อนแต่ช่วงหน้าเรายังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนแล้วมาลุ้นกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
น่ารักที่สุดเลย
เป็นหางเครื่องอินเตอร์ไปเลย
โอ้โห
มาม่าโจ๊กครับอร่อยข้นเหมือนโจ๊กสด ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง